วันนี้พาตั้มวราวุธมานะวันนี้มา
ครับ
TAG เพื่อนเที่ยว
ใช่ครับ
รายการเราโหดมากนะบอกไว้ก่อนทรมานแขกเป็นว่าเล่นเลยนะ
ไม่มีอะไรโหดเท่าถนนในวันนั้นอีกแล้ว
แล้ววันนี้มาที่ถิ่นเขาด้วยนะ นี่เจ้าถิ่นไงราชบุรี
ราชบุรีอันนี้คนราชบุรี
คนราชบุรีบ้านเกิดเลย
เรียกลาดลีได้ไหมลาดลี
ลาดลี
คนลาดลี
เด็กลาดลีเขาจะบอกว่าคนลาดลีเขา
ถ้าคนลาดหน้าลาดหน้า
ถ้าคนลาดหน้าเนี่ยมันมีเส้นใหญ่ติดอยู่อย่างนี้
อ๋อ เบามากรู้สึกเบาแล้ว
โอ้โห เบากู
แล้วตรงนี้เนี่ยและหุบผาสวรรค์ถ้าเกิดเดินไม่ไหวเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไป
ฟังนะทางตรงยังแหกมา50นี่ขับขึ้นนี่พี่บ้าปะเนี่ย
มาเดินขึ้นข้างบนนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่พอเห็น ช่องตรงนี้ที่ทะลุไปเนี่ยโอ้โห ว้าวเลย
เดินหรอกทางดีๆผมไม่เดินผมเดินจิกผมเดิน
นี่ทาซานนี่ไง นี่เดือนหนึ่งโฟวิวเพิ่งขับมา
ผมเพิ่งขับวันนี้วันแรกครับ
คุ้มเต็ม max แพ็กเกจใหม่ 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน กับ Premier League Emirates FA Cup FIFA Club World Cup วันนี้ถึง 9 สิงหาคมนี้ Monomax Streaming ที่ใช่ ภาคไทย ครบทั้งแอป
อย่าลืมติดตาม EP อื่นๆของ TAG เพื่อนเที่ยวได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ